ก็วันนี้เป็นเวทีวิชาการนะครับจะทำข้อเสนอนะครับแก้ปมและอุทยานความขัดแย้งสู่ความยั่งยืนนะครับเรื่องคนอยู่กับป่านะครับในเวทีในวันนี้นะครับเป็นข้อแลกเปลี่ยนและข้อเสนอทางวิชาการนะว่าถ้าจะแก้ไขปมความขัดแย้งใน อุทยานแห่งความขัดแย้งสู่ความร่วมมือเนี่ยนำไปสู่ความยั่งยืนเรื่องคนอยู่กับป่าจะต้องทำยังไงนะครับนี่คือเวทีวันนี้นะครับในเรื่องของความก้าวหน้านะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในมิติของในเชิงกฎหมายนโยบายหลังจากที่มีการยื่นข้อเสนอให้กับรัฐบาลนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับให้มีการแต่งตั้งและคณะทำงานเรื่องคณะกรรมการยังไม่มีความก้าวหน้าไม่มีความคืบหน้าเท่าไหร่แต่ว่าความก้าวหน้าความคืบหน้าในในเชิงสาธารณะหรือว่าการตื่นตัวของพี่น้องประชาชน ภาคต่างๆเนี่ยก็คือเห็นว่ามีความก้าวหน้าพอสมควรอย่างเช่นวันนี้ครับเวทีวิชาการวันนี้มีกลุ่มนักวิชาการที่ ได้มีติดได้มีการติดตามแล้วก็มีข้อเสนอหลายๆเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของวิถีคนอยู่กับป่าเห็นว่าการแก้ไขปัญหานี้จะต้องสร้างฉากทัศน์ใหม่แล้วก็มิติใหม่